สวัสดีสมาชิก THTWEB ทุกท่านนะครับสำหรับในบทความนี้นะครับจะแนะนำถึงการใช้ anchor นะครับเป็นลักษณะของการ link ภายในหน้าเดียวกันนะครับหรือว่าการเชื่อมโยงภายในหน้าเดียวกันนั่นเองนะครับดูตัวอย่างในคลิปครับจะได้เข้าใจง่ายขึ้น เช่นเวลาเราคลิกตรงท่าที่ สิบหก นะครับก็จะเลื่อนมาที่ข้อมูลของท่าที่ สิบหก ภายในหน้าเดียวกันนะครับหรือว่าเราต้องการกลับไปด้านบนแล้วก็คลิกที่เมนูกลับไปด้านบนนี้นะครับมันก็จะเลื่อนขึ้นมาด้านบนมาที่ตำแหน่งเดิม ลักษณะนี้คือการเชื่อมโยงภายในหน้าเดียวกันนะครับ เป็นการเลื่อนไปเลื่อนมาของตำแหน่งที่เราระบุเอาไว้นะครับ จาก anchor นะครับ จากนั้นเรามาเริ่มต้นกันเลยครับว่าจะทำได้อย่างไรบ้างนะครับสำหรับวิธีการทำกลับมายังหน้า เว็บที่เราจะเริ่มทำ anchor นะครับ หรือว่าการเชื่อมโยงภายในหน้าเดียวกันนั่นเองนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือกำหนดหัวข้อไว้ก่อนนะครับ เช่น อันนี้ผมจะทำเป็นลักษณะของบทที่ หนึ่ง บทที่ สอง ลักษณะนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ปรับให้เล็กลงนิดนึงแล้วกันนะจากนั้นเมื่อกำหนดหัวข้อได้แล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือ หลังจากที่เราคลิกตรงบทที่ หนึ่ง แล้วเนี่ย จะให้การเชื่อมโยงนี้นะครับ เลื่อนไปยังตำแหน่งไหน ก็ให้กำหนดตรงตำแหน่งนั้นเลยนะครับ เช่น เมื่อเราคลิกบทที่ หนึ่ง ปุ๊บเนี่ย จะให้เลื่อนลงมาตรง ย่อหน้าที่ สาม นะครับ ตรงตำแหน่งนี้ เราก็ไฮไลท์ก่อนแล้วกันครับ เพื่อ mark เป็นจุดสำหรับบทที่ หนึ่ง นะครับ เมื่อคลิกบทที่ หนึ่ง ก็จะเลื่อนมายังตำแหน่งนี้ เราก็ไฮไลท์เพื่อสร้างเป็นจุด เชื่อมโยง จากนั้นก็คลิกตรงปุ่ม Hyperlink ครับ เสร็จแล้วให้เปลี่ยนประเภทเป็น anchor ตัวนี้นะครับ และกำหนดหัวข้อไว้นะครับว่าอันนี้ผมตั้งเป็นบทที่ หนึ่ง เหมือนกันแล้วกัน จะได้เข้าใจง่ายเวลา มาทำเป็นการ link ไปยัง anchor ที่เรากำลังกำหนดนะครับ บทที่ หนึ่ง ใส่คำอธิบายด้วยก็ดีครับ ถ้าเกิดว่าสามารถใส่ลงไปได้นะครับคำอธิบาย จากนั้น decoration ตัวนี้เราจะกำหนดเป็น none นะครับ เพื่อไม่แสดงตัวเส้นใต้ จากนั้นกดตกลงครับ อันนี้จบในในส่วนของบรรทัดที่ หนึ่ง แล้วนะ หรือบทที่ หนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้มาดูบทที่ สอง ถ้าเรากดบทที่ สอง แล้วจะให้เลื่อนไปยังตำแหน่งไหนนะครับ อันนี้ผมจะ เลื่อนลงมายังย่อหน้าที่ ห้า แล้วกันนะครับ ตรงตำแหน่งนี้ ถ้าคลิกตรงบทที่ สอง จะเลื่อนมายังตำแหน่งนี้ เราก็ไฮไลท์เพื่อ mark ตำแหน่งก่อนนะครับ ว่ามันจะเลื่อนลงมาตรงไหน ให้เป็นแถบสีดำแบบนี้นะครับ และก็ไปกดที่ปุ่ม Hyperlink ครับ เหมือนเดิม เปลี่ยนประเภทให้เป็นตัว anchor ครับ สังเกตว่าครั้งที่ครั้งนี้เนี่ยมันจะมีอยู่สอง สองแบบแล้วนะครับตัว anchor มีทั้งแบบ anchor ที่เป็นภาษาอังกฤษธรรมดากับแบบที่มีภาษาไทยด้วย ให้เราใช้ anchor อังกฤษแบบเดิมนะครับ เพราะอันนี้เป็นการกำหนดชื่อปลายทางที่ที่เราจะเลื่อนเลื่อนมาถึงนะครับ ตรง name เราก็ตั้งเป็นบทที่ สอง แล้วกัน จะได้เข้าใจง่ายว่าเป็นชื่ออะไร รายละเอียดสามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็ decoration ตัวนี้กำหนดเป็น none เหมือนเดิมนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีการขีดเส้นใต้ จากนั้นกดโอเคครับ หรือว่าตกลง ทีนี้ในส่วนของบทที่ สาม สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเรากดบทที่ สาม แล้วจะเลื่อนไปไหนนะครับ อันนี้ผมจะให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยแล้วย่อหน้าสุดท้าย จะกำหนดตรงนี้ให้เป็นย่อหน้าเป็นบทที่ สาม แล้วก็ไฮไลท์ตำแหน่งก่อนครับ ลากคลุมให้เป็นแถว จากนั้นกดที่ปุ่ม Hyperlink ครับ ประเภทให้กำหนดเป็น anchor เหมือนเดิมนะครับ ตั้งชื่อให้ตำแหน่งนี้เป็นบทที่ สาม จะได้ไม่สับสนนะครับ หากมีรายละเอียดก็ใส่ลงไปได้นะครับ ลักษณะของ decoration กำหนดเป็น none เพื่อจะได้ไม่มีการขีดเส้นใต้ตัวที่เรา mark ตำแหน่งเอาไว้ ก็เป็นอันเสร็จในขั้นตอนการระบุตำแหน่งที่เราจะเลื่อนลงมาเรียบร้อยทั้ง สาม ตัวเลือกตรงนี้นะครับ ลำดับสุดท้ายก็คือทำเมนูตรงนี้ให้เป็นจุด anchor นะครับ ที่จะเชื่อมโยงไปยังปลายทางที่เราทำไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ไฮไลท์เช่นกันนะครับ ข้อความที่เราจะกำหนด จากนั้นกดตรง Hyperlink ครับ เสร็จแล้วประเภทให้เปลี่ยนเป็น link ไปยัง anchor นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือเมนูที่เราสร้างไปทั้ง สาม ครั้งเมื่อสักครู่นะครับ จากนั้นบรรทัดที่ สอง ให้เราเลือกครับว่าจะเลือกเป็นตัวที่เรา mark หนึ่ง สอง สาม อันไหนนะครับสำหรับบทที่ หนึ่ง เราก็ตั้งตามชื่อเลยนะแล้วกันนะครับ ที่เราก็สร้างไว้ ส่วนลักษณะการแสดงเนี่ย ในเมื่อมันเป็น link ภายในหน้าเดิม เราก็ใช้หน้าเดิมเหมือนเดิมนะครับ ส่วน decoration กำหนดเป็น none เหมือนเดิมนะครับ เพราะหากถ้าเราไม่กำหนดเป็น none เนี่ย มันจะมีขีดเส้นใต้ที่บทบทที่ หนึ่ง บท หนึ่ง จากนั้นกดตกลงครับ ถัดมาบทที่ สอง ก็เช่นเดียวกันครับ จุดที่ต้องการจะให้มันสามารถเชื่อมโยงไปยังบทที่ สอง ได้แล้วก็ไฮไลท์ข้อความก่อนครับ และกดตรง Hyperlink จากนั้นประเภทก็ให้กำหนดเป็น link ไปยัง anchor ส่วน anchor ตัวที่ สอง ตรงนี้นะครับ ก็คือชื่อที่เรา mark เอาไว้นะครับ ก็เป็นบทที่ สอง เพราะตั้งให้ตรงกันแล้ว ลักษณะก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นหน้าเดิม Decoration กำหนดเป็น none ครับ หากไม่ต้องการให้มีขีดเส้นใต้ จากนั้นตกลงครับ บรรทัดที่ สาม บทที่ สาม เช่นกันนะครับ ไฮไลท์ข้อความที่ต้องการจะให้เป็นจุดเชื่อมโยง แล้วก็เปลี่ยนประเภทเป็น link ไปยัง anchor ครับ anchor ก็กำหนดเป็นชื่อที่เราตั้งเอาไว้เป็นบทที่ สาม จากนั้น Decoration กำหนดเป็น none นะครับ รายละเอียดจะใส่หรือไม่ก็ได้นะครับ จากนั้นกดตกลง เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการเชื่อมโยงภายในเว็บเดียวกัน ทีนี้ลองบันทึกข้อมูลดูครับอ่าแล้วลอง preview นะครับ ลองกดดูนะครับสำหรับบทที่หนึ่งนะครับว่าจะไปตำแหน่งที่เรากำหนดไว้หรือไม่นะครับ เมื่อคลิกบทที่หนึ่งปุ๊บโอเค มีการเลื่อนลงมาในย่อหน้าที่ สาม เรียบร้อย จากนั้นลองดูคลิกตรงบทที่ สอง ครับ ก็มีการเลื่อนลงมาในตำแหน่งที่เรา mark เอาไว้เช่นกัน จากนั้นลองดูบทที่ สาม ครับ โอเค เลื่อนลงมาในตำแหน่งสุดท้ายของบทความเรียบร้อย อันนี้เป็นลักษณะของอการเชื่อมโยงภายในหน้าเดียวกันนะครับ